Redmi Note 11 เครื่องที่เป็น RAM สี่ กับเครื่องที่เป็น RAM หก มันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน เพราะราคามันต่างกัน ผมก็เลยสั่งมา สอง ความจุซะเลย จะได้หายข้องใจ คนดูจะได้รู้ด้วยว่าเออ กูควรจะซื้ออะไรดี ความรู้สึกตอนจับมันไม่เหมือนมือถือราคาแบบ หกพัน น่ะ เข้าใจความหมายว่าคือคือเครื่องมันแน่น เครื่องมัน firm เครื่องมันบางไปหมดเลยอะ feeling การจับคือดีมาก แล้วก็จอครับ โคตรแข็งเลย อย่าไปเคาะอย่างนี้ที่ร้านนะครับ พนักงานต่อยนะ แต่ว่าผมเคาะให้ดูว่า เฮ้ย จอมันแข็งจริง auto focus แม่นยำหรือเปล่า ไม่ auto focus ว่ะ ต้องแตะ manual focus เหรอ เฮ้ยวิดีโอไม่ auto focus ต้องแตะ manual focus เอานะครับ โห โดนด่าเนี่ย เอส เปิดตัวแบบยิ่งใหญ่กันเลยทีเดียว <laughs> กราบสวัสดีทุกท่านทางบ้านนะครับที่เป็นมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายแหล่แล้วก็วันนี้นะครับทุกคนกดเข้ามาก็น่าจะเห็นแล้วว่ามันคือรุ่นอะไรนะครับมันคือ Redmi Note 11 ซึ่งผมพูดไปในหลาย ๆ คลิปแล้วว่าปกติแล้วเนี่ยเฉียวมีหรือว่า Redmi เนี่ยนะครับพี่แพมก็จะเป็นคนรีวิวนะครับแต่ว่ามีอยู่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละที่ผมแกะกล่องก็คือ Redmi Note 10 เพราะว่ามีน้องคนหนึงนะครับทักไปทวงผมใน IG ตอนที่ผมกำลังไปพักผ่อนอยู่ที่พัทยานะครับเสร็จปุ๊บผมก็ต้องขับรถกลับเข้ามาแล้วก็ไปซื้อให้น้องเขานะครับแล้วก็โดนล้อบ่อยมากเรื่องนี้ว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดอยากดูพี่ตั้ม <laughs> รีวิว Redmi รุ่นใหม่ๆก็ต้องไปให้น้องคนนั้นทักมาทวงอีกรอบ <laughs> น้องเขาไม่รู้อยู่ไหนแล้วนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยก็โอเคกดสั่งซื้อมาก็ได้นะครับไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าเรื่องของเรานี่เรื่องเงินนี่เป็นเรื่องเล็กน้อยอยู่แล้วเฮ้ยไม่ใช่เรารวยนะฮะเจ้าหนี้เราเยอะ <laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้จะมาแกะกล่องนะครับ Redmi Note 10 แล้วก็ให้ดูของที่ผมได้มาด้วยนะจริงๆแล้ว Redmi Note 10 กับ Note 11 เนี่ยของแถมเยอะมากถ้าเทียบกับราคาค่าตัวนะครับตอนที่เป็น Redmi Note 10 เนี่ยมันประมาณ ห้าพันเก้าร้อย หกพัน นะผมตีให้กลมๆนะครับตัวเนี้ยแพงขึ้นมาประมาณสามร้อยบาทนะครับด้วยช่วงชิปที่มันแพงแล้วก็ด้วยเรื่องของค่าเงินหรือว่าอะไรก็ไม่รู้หมูแพงมะนาวแพงทุกอย่างก็แพงตามขึ้นมานะครับของแถมก็ยังจัดจ้านเหมือนเดิมเนี่ยมาพูดคุยกันด้วยว่ามีอะไรบ้างนะครับผมสั่งมาสองเครื่องนะครับนี่เห็นไหมแกะมาให้ดูกันนี่อยู่นี้นะครับแล้วก็ของแถมคือที่เขาต้องใส่ลังนี้มาให้เนี่ยเพราะว่าของแถมที่ผมได้ในวันที่เขา pre-order เนี่ยนะครับบาลาเฮิมมากเป็นตัวเฉียวมี่ Smart Scale นะครับก็คือเครื่องชั่งน้ำหนักของเฉียวมี่นั่นเองซึ่งผมมีอยู่แล้วนะครับผมมีอยู่สองเครื่องแล้วนะครับไม่รู้มีไว้ทำไมเยอะแยะเหมือนกันเดี๋ยวว่ามีไว้สองเครื่องที่ออฟฟิศเครื่องหนึ่งที่บ้านเครื่องหนึ่งนะครับนี่ทีนี้แหละครับสนุกสนานแน่นอนนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่คุณเห็นนะครับสั่งซื้อมาจากร้านไทยซูเปอร์โฟนนะครับขอบคุณร้านไทยซูเปอร์โฟนด้วยที่เมตตากรุณาจัดหามาให้นะครับแล้วก็ใครอยากจะซื้อ Redmi Note 11 ถ้าแนะนำได้เนาะก็จะเป็นร้านไทยซูเปอร์โฟนนะครับเดี๋ยวขึ้นร้านเขามาให้ละกันนะครับเป็นร้านที่เป็น partner กับเราบ่อยๆนะครับส่งนู่นส่งนี่ส่งนั่นมาให้รอบนี้ก็เป็น Redmi Note 11 ผมสั่งมาสองเครื่องนะครับเพราะว่าเครื่องนึงเนี่ยผมจะให้กับแบงค์เกมจ๋านะครับเอาไปใช้ในการทำรีวิวทดสอบเกมนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่องไอ้แบงค์เกมจ๋าก็ไปกดให้มันหน่อยละกันนะครับกดถือว่าทำบุญนะอย่าไปคิดมาก แล้วก็ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง Tump Yung ก็กดไว้หน่อยก็จะขอบคุณมากๆเช่นเดียวกันนะครับมาแล้วนี่ Redmi Note 11 นะครับไม่ใช่โน้ตอุดมนะ <laughs> อะไรวะนั่นตรงนี้ด้านหลังนะครับจะเป็นบอกสีอยู่นะครับสีของผมเนี่ยจะเป็นสี Graphite Grey นะครับสีเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามสีมีสี Grey สี Blue แล้วก็สีอะไรฟ้าๆของเขานั่นแหละนะครับแต่ว่ารุ่นที่ผมได้มาเนี่ยมันเป็นรุ่น แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็รุ่น แรม หก นะครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ใครอยากจะรู้ความต่างระหว่าง แรม สี่ กับ แรม หก เดี๋ยวได้รู้กันแน่นอนในคลิปรีวิวเต็มหรือทดสอบเกมของแบงค์เกมจ๋าเดี๋ยวผมจะให้แบงค์เกมจ๋าทดสอบคู่กันเลยว่า Redmi Note 11 เครื่องที่เป็น แรม สี่ กับเครื่องที่เป็น แรม หก มันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนเพราะราคามันต่างกันผมก็เลยสั่งมาสองความจุซะเลยจะได้หายข้องใจคนดูจะได้รู้ด้วยว่าเออกูควรจะซื้ออะไรดีอ่ะเอาแกะแรมไหนก็ได้แรมสี่ก็ได้นะครับคือมันมันคือๆกันนะครับมันไม่ได้ต่างกันเยอะเพราะยังไงผมก็ต้องแกะสองเครื่องนี้อยู่แล้วมีดอยู่ไหนล่ะคะอ่ะอยู่นี่เจอแล้วโอ้โหนี่ <laughs> ให้ดูมีดมีด <laughs> มีดไม่ได้เหมาะกับเครื่องเลย ไม่ <laughs> ได้เหมาะกับผมแต่อย่างใดมีดฟรุ้งฟริ้งเกินนะครับอ่ะมาแกะดูกันโบบากันครับโบบาไหม อ่า ไม่ต้องถาม <laughs> ตากล้องบอกว่ายังไม่ทันพูดอะไรเลยเอาแล้วนะโอเคกลับมาดูด้านในกันครับเห็นไหมตากล้อง ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นคู่มือแล้วก็บัตรรับประกันนะครับเห็นไหมนี่ก็จะมีสมุดคู่มือนะครับ Redmi Note 11 นะครับอันนี้ก็เป็น Redmi Note 11 แล้วก็ Warranty Card นะครับผมอยากจะบอกว่าการรับประกันของ Redmi Note 11 เนี่ยจะพิเศษกว่าสมาร์ทโฟนแบรนด์อื่นใน rate ราคาเท่ากันคือมันรับประกัน สิบห้า เดือน หรือพูดง่ายๆ ปีครึ่งเกือบเกือบแม้ไม่ถึงไม่ถึงปีครึ่งประมาณหนึ่งปีกับอีกสามเดือนคือให้เผื่อไว้อีกอ่ะเฮ้ยอันนี้ดีนะครับแต่ว่าส่งเคลมนานหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผมไม่ทราบนะแต่มีประกันที่ยาวนานกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขามาให้ด้วยนะครับนี่เจ๋งนะครับเคสที่ให้มาอันนี้น่ารักนะครับผมชื่นชมนะปกติหลายๆแบรนด์นะครับ rate ราคา สามสี่ พัน ห้าหกพัน ไม่ค่อยแถมเคสกันมา Redmi ทุกรุ่นที่ผมแกะนะครับถ้าเป็นซีรีส์ Note นะยังแถมเคสมาให้อยู่ยกเว้นตัว Redmi เก้า เอ อันนั้นไม่มีมาให้นะครับให้มาเป็นเคสที่ค่อนข้างดีเลยนี้ชอบนะครับชอบนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ในชิ้นแรกนะครับชิ้นที่สองครับตัวเครื่องนะครับนี่สีกราไฟนะครับแล้วก็ดีไซน์ของตัวเครื่องเนี่ยเปลี่ยนไปตัวนี้น่าจะเป็นซีรีส์ Redmi Note ที่บางและเบาที่สุดแล้วที่ผมเล่นมาในความรู้สึกนะในความรู้สึกน้ำหนักเนี่ยอาจจะเท่าๆกับ Redmi Note สิบ แต่ว่าความรู้สึกตอนจับเนี่ยความพรีเมียมหรืออะไรก็ตามแต่ครับมันดีกว่าพวก Redmi Note เก้า มันดีกว่าพวก Redmi Note สิบ อันนี้เราไม่นับพวก Redmi Note สิบ Pro นะ ไอ้พวกนั้นมันราคาเกือบหมื่นนึงนะ มันแตกต่างอย่างชัดเจนอยู่แล้ว แต่ว่าตัวเนี้ย ห้าหกพัน เนี่ยหู feeling การจับดีงานประกอบดีแบบนี้นี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ แข็งโป๊กมาก กระจก Gorilla Glass แน่นอนกูจะเคาะซ้ำทำไม <laughs> เจ็บนิ้วทีนี้ด้านหน้านะครับก็จะเขียนว่า Redmi Note สิบเอ็ด อยู่นะครับ cpu เป็น Qualcomm Snapdragon หกแปดศูนย์ นะครับจะเรียกว่า แปดหกศูนย์ ทุกทีเลยเนาะก็ดีนะครับดียังไงเดี๋ยวมาพูดคุยกันอีกทีนึงแต่ว่าดีสัสๆเผลอๆผมบอกเลยว่าดีกว่า Redmi Note สิบเอ็ด เอส ดีกว่า Redmi Note สิบเอ็ด Pro ตัวที่เป็น สี่จี ด้วยซ้ำโอ้โหนี่พูดขนาดนี้นี่พี่ต้องไปซื้อแล้วนะซื้อได้ที่ร้านไทโซโฟนนะครับรองลงมานะครับก็จะเป็นจอความโหดสัตว์อีกหนึ่งอย่างคือจอที่ให้มาครับเป็นจอ AMOLED เก้าสิบ เฮิร์ตซ์บ้าไปแล้วนะครับให้มาได้ไงราคานี้คือโอ้โห fast charge ครับเป็น fast charge สามสิบสาม วัตต์ Pro กับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ซึ่งเหมือนกับ Redmi Note สิบ ผมจำได้เพราะผมซื้อมาใช้เองแต่เดี๋ยวมาคุยกันว่าทำไม fast charge มันถึงพิเศษกว่าเดิมนะครับผมไปศึกษามาแล้วนะ fast charge แม่งเจ๋งมากนะครับแล้วก็กล้องหลังครับมีกล้องหลังห้าสิบล้านมาให้เลนส์กล้องหลังเนี่ยถ้าเกิดคุณสังเกตดูนะมีมาให้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวมือถือราคา หกพันสามร้อย นะครับคุณได้เลนส์สี่ตัวบ้าไปแล้วพร้อมกับเลนส์ห้าสิบล้านด้วยโอ้โห อะไรกันวะเนี่ยมีแต่ความอีหยังวะว่าแบบเฮ้ยพี่ผมถามจริงนะพี่ขายนะพี่เอาสนุกหรือพี่เอากำไร เพราะถ้าเกิดเป็นแบบนี้แล้วเป็นพ่อค้าเนี่ยคือขายเอาสนุกแล้วนะครับไม่ได้ขายเอากำไรแล้วด้านในตัวกล่องนะครับก็จะมีอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆมาให้สองอย่างนะครับก็คือหัวชาร์จสามสิบสาม วัตต์นะครับเห็นไหมอืมนี่ก็จะมีหัวชาร์จสามสิบสาม วัตต์มาให้นะครับอันนึงแล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะเป็นสีของ Redmi เขาสีส้มนะครับเป็นสีส้มๆป๊อปๆนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็สายชาร์จนะครับนี่สายชาร์จเนี่ยเป็นสายชาร์จ Type C to Type A นะแล้วก็เอกลักษณ์ที่เขาให้มาคือสายของเขาเนี่ยเห็นไหมจะเป็นสีส้มอยู่ด้านในด้วยนะครับงานดีนะเอ้ยใช้ได้นะครับอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับหลังจากที่คุณซื้อ Redmi Note สิบเอ็ด มาแล้วนะครับสิ่งที่คุณจะได้นะครับก็จะมีประมาณนี้อ่ะนี่นะครับก็จะมีตัวเครื่อง สอง ฟิล์ม สาม เคส สี่ หัวชาร์จ ห้า สายชาร์จ หก คู่มือบัตรรับประกันนะครับและสิ่งที่เจ็ดคือการรับประกันที่มันเพิ่มขึ้นจากเดิมหนึ่งปีเป็นหนึ่งปีสามเดือน แปด สิ่งที่มันให้คุณมาคือประกันหน้าจอแตกครับคุณฟังไม่ผิดครับมือถือราคา ห้าหกพัน คุณได้ประกันหน้าจอแตกหกเดือนหรือหนึ่งครั้งคุณคิดว่าอันที่แปดคือโหดแล้วใช่ไหมครับอันที่เก้าคือได้เฉพาะคนที่ pre-order นะครับอันนี้ผมไม่รู้นะว่าร้านอื่นเขาเป็นหรือเปล่าแต่ว่าร้านไทโซโฟนเนี่ยเขาจะมีของแถมที่ติดมาให้เนี่ยนะครับประมาณสามอย่างสำหรับสิบออเดอร์แรกร้อยออเดอร์แรกอะไรเงี้ยถ้าเป็นเซตแรกๆเนี่ยคุณจะได้ตัวนี้ไปด้วย Xiaomi Smart Scale นะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะน่าจะชื่อนั้นนะเป็นตัว Gen ทู ด้วยนะครับนี่คือไฮไลท์ที่เราเฝ้ารอคอยครับสวยไหมสีมันจะออกแบบดำด้านนิดนึงนะครับแล้วก็โต๊ะที่บ้านผมก็เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันฝาหลังนี่แบบสีแบบ สีแบบลูกผู้ชายอ่ะเวลาเราถอดออกมาเนี่ยนะครับมันจะมีผิวที่แบบเป็นสีผิวแบบด้านๆเหมือนกับ iPhone พวก iPhone สิบสอง Pro iPhone สิบสอง Pro Max พวกนี้เลยนะครับมันจะมีผิวแบบนั้นติดมาให้นะสวยมากนะครับสวยมากชิ้นเลนส์นะครับนูนขึ้นมานิดหน่อยนะครับดังนั้นใส่เคสผมคิดว่าน่าจะ protect หมดนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากให้คุณเห็นคือตัวขอบเครื่องของมันครับขอบเครื่องมันบางมากครับบางแบบ บางเฉียบเลยอะคือเครื่องมันบางมากแล้วก็ลักษณะเครื่องเนี่ยนะครับเป็นสันเหลี่ยมคล้ายๆกับ iPhone สิบสาม Series นะครับถ้าให้ผมจำลองการจับแล้วเนี่ยนะครับมันจะคล้ายๆกับ iPhone สิบสาม Pro มันจะบางแล้วก็มีความเป็นเหลี่ยมๆอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับขอบเครื่องนะครับถ้าเราสังเกตนะมันจะเป็นดำด้านใช่ไหมครับแล้วก็ตัดขอบเครื่องด้วยดำเงาสวยไม่คิดเลยว่ามือถือราคา หกพัน นะครับมันจะทำงานมาได้ดีขนาดนี้แล้วก็ด้านบนครับเป็นตำแหน่งของการใส่แจ็ค สามจุดห้า มิลซึ่งผมบอกก่อนผมไม่ถนัดเลยที่แจ็ค สามจุดห้า มิลอยู่ตรงนี้อันนี้ติเพราะว่าเวลาผมเล่นเกมครับมันจะบังนิ้วผมจะไปโดนพอดีนะครับอันนี้ผมไม่ชอบนะครับแต่ว่ามันแก้ได้โดยการหันอีกข้างหนึ่ง <laughs> นั่นคือวิธีการแก้นะครับจบแล้วแต่พอหันอีกข้างหนึ่งปุ๊บคุณเห็นไหมครับว่านิ้วผมจะมาบังไอ้ลำโพงตัวตูดอยู่ดีคือแบบคุณจะต้องเลือกว่าคุณจะเอาลำโพงหรือคุณจะเอาแจ็ค สามจุดห้า มิลมันไม่มันไม่สะดวกในการใช้งานของผมนะครับด้านบนเนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งของ ไอ อาร์ Infrared หรือว่าตัวที่เราไว้ใช้ในการกดสั่งงานแอร์ประหนึ่งว่าเป็นรีโมทนะครับซึ่ง Xiaomi ตั้งแต่รุ่นถูกยันรุ่นแพงก็ยังให้อยู่แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แฟนคลับ Xiaomi หลายๆคนนะครับชื่นชอบนะผมเองก็ชื่นชอบนะครับแต่ว่ามือถือหลักผมไม่ใช่ Xiaomi ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าถ้าเกิดว่าได้ใช้นะคือดีมากไม่ต้องคอยพกรีโมทก็สามารถจะกดติดๆได้เลยอันนี้ดีนะครับอันนี้ดีนะตูดนะครับตูดชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C นะครับเป็น ยู เอส บี Type C แต่ว่ารองรับฟีเจอร์ โอ ที จี ในสมัยที่เป็น Redmi Note สิบ เนี่ยไม่รองรับ Redmi Note สิบเอ็ด รองรับ โอ ที จี แล้วนะครับอันนี้ว่ากันไว้นะตามเลข spec ทีนี้ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับของผมตอนนี้นะก็จะเป็นตำแหน่งของปุ่มเพิ่มลดเสียงแล้วก็ปุ่มโฮมที่เป็นตัวสแกนนิ้วนะครับตอนนี้เรากำลังกดเปิดเครื่องอยู่นะอ่ะเปิดแล้วนะครับส่วนด้านขวาก็ไม่มีอะไรเรียบๆกันไว้นะครับด้านบนก็เป็นตำแหน่งของเลนส์กล้องแล้วก็จอตัวนี้เป็นจอแบบเจาะรูด้วยเห็นไหมเนี่ยมันจะเจาะรูไว้ที่กลางจอคล้ายๆกับเจาะไว้ตรงกลางใจฉันเฮ้ย <laughs> เช็ดแป๊บหนึ่งเช็ดแป๊บหนึ่งรอเปิดเครื่องครับรอเปิดเครื่องนี่ภาษาไทยนะครับเป็นคนหอยกำลังตรวจหาซิมการ์ดไม่ต้องตรวจหรอกเฮ้ยตะกี้ตะกี้รูปซิมการ์ดของมันเนี่ยมันเป็นแบบสองสล็อตนะเห็นไหมแต่ว่าตามเลข spec ในต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น triple slot นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาลองพิสูจน์กันอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่า เอส ดี card ที่มันให้มาเนี่ยมันเป็น triple slot จริงๆหรือ <laughs> มีความใคร่รู้นะครับเดี๋ยวขอหาไอ้ถาดใส่ซิมมันแป๊บนึงนะอ่าเฮ้ย ไม่เหมือนกันนะครับในรูปเนี่ยมันเป็นการ์ดที่เป็นสองสล็อตแต่ว่าของจริงเนี่ยมันเป็นแบบ triple slot ครับโคตรโหดอ่ะโหแม่งเจ๋งมากนะครับ Wi-Fi นะครับที่มันให้มาก็เป็น Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ หรือว่า Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ก็ได้แต่คิดว่ายังรันอยู่บน Wi-Fi ห้า นะยังไม่ได้เป็น Wi-Fi หก นะครับผมขอกดข้ามแล้วกันรหัสของเราก็ต้องแบบรหัสที่มันยากๆสิเพื่อนเออสแกนนิ้วอยู่ทางด้านขวามือนะครับซึ่งผมไม่ชอบสแกนนิ้วด้านขวามือมากๆเพราะผมเป็นคนที่ถนัดมือซ้ายนะครับแม้ว่าบนโลกมนุษย์ใบนี้จะมีคนที่ถนัดมือซ้ายอยู่แค่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่ผมด่าทุกคลิปเพราะผมไม่ชอบจริงๆครับทำไมอ่ะทำไมไม่ทำสแกนนิ้วฝั่งซ้ายบ้างอ่ะเออทำแต่ฝั่งขวาเออคนมือซ้ายก็มีหัวใจนะเว้ยมาเวน้อยใจซะงั้นโอเคเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะในระหว่างที่รอน้องเขานะครับ เฮ้ยมาแล้วกำลังจะบ่นพอดีโอเคมาแล้วนะครับกำลังรอติดตั้งต่ออีกแป๊บหนึ่งอ่า จอสวยมากบ้าไปแล้วอ่ะคุณดูดินี่คือจอมือถือราคาแบบ หกพัน หรอสแกนนิ้วสแกนนิ้วเร็วไหมโอ้สแกนนิ้วก็เร็วดูนะ ดูนี้ ดูนะ ฮะเร็วอยู่นะครับเร็วอยู่แต่ว่าไม่รู้สิความรู้สึกตอนจับมันไม่เหมือนมือถือราคาแบบ หกพัน น่ะเข้าใจความหมายว่าคือคือเครื่องมันแน่นเครื่องมัน firm เครื่องมันบางไปหมดเลยอะ feeling การจับคือดีมากแล้วก็จอครับ โคตรแข็งเลยอย่าไปเคาะอย่างนี้ที่ร้านนะครับพนักงานต่อยนะแต่ว่าผมเคาะให้ดูว่าเฮ้ยจอมันแข็งจริง Gorilla Glass สามนะครับคุณภาพเกรดไหนไม่รู้แต่ว่าแข็งโป๊กมากเคาะแล้วแบบมันแน่นมันหนึบมอเตอร์สั่นครับถ้าเทียบกับราคานะดีสัตว์นี่บอกเลยนะครับจริงดีจริงมอเตอร์สั่นดีจริงโอ้โห feeling การ touch ลื่นปรื๊ดกูดการ์ดนะครับอีกหนึ่งจุดก็คือเรื่องของความสว่างนะครับจอตัวนี้เนี่ยนะครับค่าความสว่างของหน้าจอนะตามเลข spec นะสูงขึ้นใน Redmi Note สิบ ที่เป็นจอ AMOLED เนี่ยนะครับสว่างอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ nit นะครับแบงค์บอกว่ามีปัญหาเวลาเล่นเกมบางเกมที่มันต้องใช้แสงสว่างหรือว่าไปเล่นข้างนอกอะไรเงี้ยตัวนี้หายห่วงครับสตาร์ทอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ รวมถึงค่าขอบเขตสีครับ ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่า Contrast Ratio นะครับ สี่ล้านห้าแสนต่อหนึ่ง อันนี้คือตามเลข spec ที่ผมดูมาใน Google นะ จริงเท็จยังไงผมไม่ทราบนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ โอเคไหม คุณ process เอาเองแล้วกันว่ามันจริงแค่ไหน ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตั้งค่าหน้าจอเขานิดนึง เพราะว่าเหมือนว่าจอที่มันติดมาจากโรงงานเนี่ยนะครับ มันจะ setting ให้เป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์อยู่ เห็นไหม มันยังมีความแบบไม่ smooth สักเท่าไหร่อยู่นะครับ ก็ต้องไป setting นะครับ setting แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่าหน้าจออ่านี่ดูที่การแสดงผลนะครับ แล้วก็ refresh rate นี่มันตั้งเป็น หกสิบ เห็นไหม เดิมๆมาจากโรงงานเนี่ยนะครับ มันตั้งเป็น หกสิบ คุณซื้อไปปุ๊บ อย่างแรกที่คุณทำคือต้องไปกดเปิดอัตราการ refresh rate หน้าจอให้กลายเป็น เก้าสิบ เพื่อว่าอะไรครับ เพื่อมันจะได้ลื่น ความลื่นของ หกสิบ กับ เก้าสิบ เนี่ยคนละโลกนะครับ คุณรู้สึกได้อย่างแน่นอนรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์ ทีนี้อีกหนึ่งอย่างก็คือตัว cpu ของเขานะครับ cpu ที่เขาให้มาเนี่ยเป็น Snapdragon หกแปดศูนย์ ถ้าเราเทียบกับ Snapdragon หกเจ็ดแปด ใน Redmi Note สิบ คุณจะเห็นได้เลยว่าเฮ้ยมันมันดีขึ้นนะ ในแง่ของเลขแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีการผลิตก็ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ จากเดิมซีรีส์หกนะครับมันจะมีเทคโนโลยีการผลิตอยู่แค่ สิบ นาโนเมตร หรือว่า สิบเอ็ด นาโนเมตร หรือว่า สิบสอง นาโนเมตร ตัวนี้ครับเป็นเทคโนโลยีการผลิตแบบ หก นาโนเมตร ดีกว่านะครับ ดีกว่ารุ่นพี่ของเขาอย่างเช่น Redmi Note สิบเอ็ด เอส ด้วยซ้ำสำหรับผมนะ ตัวนั้นมันใช้ Helio จี เก้าหก เป็นผมนะ ผมเอาตัวนี้ดีกว่า ถูกกว่านะครับ แล้วก็แรมน้อยกว่าไม่เป็นไรครับ คุณซื้อแรมตัวแรมหกคุณจบเลย ใส่ เอส ดี card เพิ่มได้จอเหมือนกัน ดังนั้นสำหรับผมนะ Redmi Note สิบเอ็ด กับ Redmi Note สิบเอ็ด เอส ผมเทใจมาทาง Redmi Note สิบเอ็ด มากกว่า ด้วยเทคโนโลยีของ Qualcomm ด้วยนาโนเมตรของการผลิตด้วยราคาที่ถูกกว่า แล้ว Snapdragon หกแปดศูนย์ เนี่ยผมเล่นมาแล้วประมาณ สาม รุ่นนะครับ แบตโคตรพ่อโคตรแม่อึดทุกรุ่นจบสั้นๆ นี่คือข้อดีของมันแรงประหยัดพลังงานและร้อนน้อยมากนะครับ เรื่องของตัวกล้องนะครับ กล้องก็ให้มาเป็นกล้องหน้า สิบสาม ล้านเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กล้องหลังครับ อันนี้ปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ กล้องหลัง Note สิบเอ็ด ให้มาเป็น ห้าสิบ ล้านตามยุคสมัยนิยมนะครับ แล้วก็มีเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านมาให้ ซึ่งผมด่าไว้แล้วนะครับใน Redmi Note สิบ ว่ามันไม่ค่อยดี ไอตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเลนส์ macro สอง ล้าน ผมก็ด่าไว้แล้วนะครับใน Redmi Note สิบ ว่ามันไม่ค่อยดีนะ แต่มันให้มา แล้วก็เลนส์วัดระยะหรือว่าเลนส์ depth อีก สอง ล้านนะครับ เอาไว้ขิงๆอย่างนั้นแหละ ใช้งานจริงๆหลักๆเนี่ยอยู่ประมาณ สอง เลนส์ก็คือเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้าน แล้วก็เลนส์ Ultra Wide นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นให้ดูกันนิดหน่อยแล้วกันว่ากล้องเขาเป็นยังไง แต่ว่างานวิดีโอของกล้องหลังสูงสุดเมื่อก่อนมันถ่ายได้ โฟร์ เค สามสิบ ตอนนี้ลดลงมาเหลือ Full เอช ดี หกสิบ แล้ว ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่า โฟร์ เค เนี่ยในมือถือราคา ห้าหกพัน เนี่ยมันใช้งานจริงไม่ได้อยู่แล้ว โอเคไหมอ่ะขอลองกล้องหน่อยดีกว่าใช้งานกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าที่เขาให้มาครับเป็นความละเอียด สิบสาม ล้านนะครับ เห็นตากล้องผมไหมน่ารักน่ารักอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวลองถ่ายเซลฟี่ดูนะครับ เฮ้ยผมไม่ได้เซ็ตนี่หว่า เออ ถ่ายไม่ได้ครึ่งวัน อ่าทำเป็นเล่นไปนะ โอเคอยู่นะ เดี๋ยวลองปรับ depth แบบแกล้งๆมาดูดิ F แบบ F หนึ่งจุดศูนย์ เลย โห เบลอ <laughs> โหตะกี้คือไม่ใช่อะไรนะครับ เบลอครับภาพมันเบลอทุกรูปเลยนะครับ คือการตัดขอบหน้าชัดหลังเบลอดีนะ แต่ว่าภาพมันเบลอทุกรูปเลย ที่ถ่ายมาสามรูป อาจจะเพราะว่าผมยังไม่ได้อัปเดตซอฟต์แวร์หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองอยู่นิ่งๆดู อันนี้อยู่นิ่งๆแล้วนะ อันนี้อยู่นิ่งๆแล้วนะ เบลอครับ อยู่นิ่งๆก็ยังเบลอนิดหน่อย แต่ว่ามีอยู่รูปหนึ่งอ่ะ คือผมถ่ายมาทั้งหมดห้ารูปนะครับ ไม่เบลออยู่แค่รูปเดียว ที่เหลือเบลอหมดเลย งานวิดีโอกล้องหน้านะครับ setting ได้สูงสุดที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะ สวัสดีครับ นี่คืองานวิดีโอกล้องหน้าของ Redmi Note สิบ โอ้วิดีโอดีอยู่นะ
สวัสดีครับ นี่คืองานวิดีโอกล้องหน้าของ Redmi Note สิบ โอ้วิดีโอดีอยู่นะ ชัดกริบเลย แต่ว่ามีการวัดแสงที่มันวืดวาดอยู่นะครับ เวลาหันซ้ายหันขวาก็มีการแบบ rolling ข้างหลังค่อนข้างเยอะนะ
เดี๋ยวมาลองกล้องหลังกันต่อให้ดูแบบนิดหน่อยนะครับให้ดูแบบนิดหน่อยโอเคไหมอ่านี่กล้องแบตหมดไปตัวหนึ่งพอดีนะครับเดี๋ยวลองถ่ายกล้องดูแล้วกันถ่ายย้อนแสงเลยเอาแบบโหดๆเลยเปิด เอ ไอ ด้วยอ่าลองดูดิถ่ายย้อนแสง รอดไม่รอดพอเราย้อนแสงปุ๊บ auto focus มันมันเหมือน auto focus มันจะไม่ขึ้นนะไม่รอดนะครับถ้าเทียบกับพวก iPhone แล้วเนี่ยห่างชั้นกันเยอะนะครับคือเข้าใจแหละด้วยราคานี้แต่ว่าการทำ เอช ดี อาร์ มันมันไม่ได้เทพมากเท่าไหร่ส่วนวิดีโอกล้องหลังครับเดี๋ยวขอถ่ายมาก่อนนะ auto focus แม่นยำหรือเปล่าไม่ auto focus ว่ะต้องแตะ manual focus หรอเฮ้ยวิดีโอไม่ auto focus ต้องแตะ manual focus เอานะครับโหโดนด่าเนี่ยปัญหานี้ผมเคยเจอนะครับใน Redmi Note สิบ ในซอฟต์แวร์ generation แรกนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นมาประมาณสักวันหนึ่งมันนะครับมันอัปเดตแก้นะครับจนผมต้องมาถ่ายคลิปใหม่ผมจำได้เลย <laughs> ก็น่าจะอัปเดตแก้ไขหายได้นะครับ นี่คือการแกะกล่องพรีวิวแบบคร่าวๆนะครับใน Redmi Note 11 นะครับ ถ้าเกิดเรามีจังหวะไหนที่ผมพูดชื่อผิดเป็น Redmi Note สิบ ก็ขออภัยด้วยเพราะว่าผมเนี่ยใช้งาน Redmi Note สิบ มาก่อนนะครับ อาจจะติดอาจจะชินชื่อเขานะ ใครอยากดูรีวิวอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราไว้ได้นะครับ เรามีทั้งตัว แรม สี่ มีทั้งตัว แรม หก นะครับ คุณอยากดูแรมความจุไหน คุณคอมเมนต์บอกพวกเรามาได้ เดี๋ยวจัดให้ อันนี้บอกเลยว่าซื้อให้ตามคำเรียกร้องของแฟนคลับนะครับ แล้วก็เพื่อนๆทางบ้านที่อยากจะดูมาเนาะว่าเออเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้นะครับ วันนี้มาจัดให้แล้วนะครับ ขอบคุณร้านไทโซโฟนด้วยนะครับ ที่จัดของจัดหามาให้นะครับ แล้วก็ใครอยากจะไปซื้อมีของแถมมีส่วนลดมีผ่อนมีอะไรก็แนะนำร้านไทโซโฟน แล้วก็วันนี้นะครับที่ผมปล่อยคลิปออกไปเนี่ยนะครับมันน่าจะวางขายทั่วประเทศเรียบร้อยแล้วแหละนะครับผมได้พร้อมกับทุกคนที่ pre-order นะครับผมไม่ได้ได้ก่อนในนี้บอกก่อนนะก็ได้พร้อมๆกันโอเคเจอใหม่ในคลิปหน้านะครับลาไปก่อนแล้วกันอยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มา วี เอส ตัวไหนคอมเมนต์มาอยากดูทดสอบเกมเพิ่มเติมคอมเมนต์มาอยากดูทดสอบกล้องเพิ่มเติมคอมเมนต์มาเดี๋ยวทำให้นะครับใครยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ก็กดให้หน่อยก็จะขอบคุณมากลาไปก่อนสวัสดีครับ จุ๊บๆ